สวัสดีครับ ผมทูลทองใจซึ่งรัมผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา ที่จัดการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์และดุริยางค์นะครับ มีข่าวดีที่จะมาบอกบุญกับผู้ที่มีจิตใจใสศรัทธาที่จะสนับสนุนเด็กๆในเรื่องของการศึกษานะครับ ผมได้จัดแสดงหมอลำการกุศลขึ้น คณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ณ สนามกีฬาบ้านนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 30 พฤศจิกายน นะครับ หากใครสนใจอยากได้บัตรส่วนลดนะครับ เรา จำหน่ายที่ 120 บาท แต่ว่าถ้าไป ซื้อตั้งแต่เวลา 13.00 น. จนถึง 17.00 น. นะครับ เราจะ ลดให้ท่านเหลือเพียงบัตรละ 100 บาทครับ ก็ขอขอบคุณและก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านได้ร่วมสนับสนุนการศึกษาให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาของเรานะครับกราบขอบคุณครับ
คอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นศาสตร์แล้วบันเทิงศิลป์ปีที่3กับขอบคุณแฟนๆทุกความรักความเมตตาครับแฟนๆครับ ผู้ฟังเอ๋ยจบเพลงโชว์หัวมวนหางเครื่องผ้ากันส่วนโลกหานประมาณว่าเวลา6 ทุ่มกว่านาฬิกาบอกตีทั้งเข็มสั่นและเงาหางเครื่องลางปังเป่าแตกเงาลงบันไดเพื่อที่ไปเศร้าพักเพราะว่าเขาเศร้าเต้นเป็นเวลาหมอลำเรื่องที่เดินก่อนหลับช่วงต่อขอเชิญแม่เชิญพอซุ้มบรรดาพวกพี่น้องมาฟังเรื่องต่อนิทานลูกหลานหมอลำคณะชาติเราบันเทิงศิลป์ขอน้อมเสนอหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นในท้องเรื่องพระเวสสันดรชาดกฉากแรกก้าวมาที่องค์พญาศรีสนชัยรับบทบาททำการแสดงโดยพระเอกเมฆชัยวัฒน์นางพุทธศรีในคืนนี้รับบทบาททำการแสดงโดยนางเอกในตำนานบุญเลิศฟ้าสะอื้นกับนิทานในท้องเรื่องพระเวสสันดรชาดกลูกหลานคณะชาติเราบันเทิงศิลป์น้อมเสนอพี่น้อง